ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยมันไม่มีทางเจริญหรอก แล้วคนที่เราบูชามันดูถูกเราด้วยไว้นี่มันโง่มันเสือกมันบูชาเราแท้ๆที่เอาเปรียบมันจะตายไปบูชาเราอยู่แล้ว ไอ้พวกขายปุ๋ยขายยาเนี่ยมันดูถูกเราจะตายไปมันบอกไอ้พวกนี้โง่ ของเร็วๆขายแพงๆมันยังมาซื้อเลยมันโง่ไหมล่ะ เขาดูคุณดูถูกเราเขานับถือคุณชัยพรนะมันขายแล้วไม่ได้แต่นับถือนะว่าโอ้โหคนนี้มันเก่งเว้ยมันทำได้เองหมดไม่ซื้อเรามันทำได้ดีกว่าเราอีก ไหมจุลินทรีย์ ลิตร50 ตังค์ของเราเนี่ยนะคุณชัยพรเนี่ย ใช้ได้ดีเท่ากันหรือดีกว่า ไอ้ครึ่งลิตร500 600 บาทอีก จุลินทรีย์แพงๆนี่นะครับครึ่งลิตร600 บาทลิตรละ 1,200 เนี่ยคุณชัยพรใช้มาแล้วไม่ได้แตกต่างไว้ลิตร50 ตังค์มาเลยสู้ไม่ได้เลยซ้ำแล้วเราจะไปให้เอาเงินเราไปทำไมต้อง600 บาทหรือว่า 1,200 เราทำเอง7 วันก็ได้แล้ว เห็นไหมเรื่องพวกนี้วิชาลัยต้องสร้างคนแบบนี้ให้เกิดนะถ้าไม่งั้นวิชาลัยไม่มีประโยชน์หรอกวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมีทั่วประเทศแล้วแต่ว่ามันใช้ประโยชน์ไม่ได้ไงเราถึงต้องมีวิชาลัยขึ้นมา แล้วไม่ต้องไปเรียนแบบเขาหรอก เราเอาแบบของเรานี่แหละ แล้วอีกหน่อยเขาจะมานับถือเราเอง เราไม่นับถือตัวเองเนี่ยนะ ใครไม่นับถือเราหรอก เราต้องนับถือตัวเองก่อน ไอ้นี่คือสิ่งสำคัญนะ ถ้าเรายังไม่นับถือตัวเองดูถูกตัวเองเนี่ยคนอื่นก็ยิ่งดูถูกเราใหญ่เลย เพราะนั้นปัญหาชาวนาเดี๋ยวนี้คือดูถูกอาชีพตัวเอง ถามชาวนาว่าอยากให้ลูกเป็นอะไรเขาบอกอาชีพอะไรก็ได้ห้ามเป็นชาวนาอย่างเดียวไอ้แบบนี้ดูถูกอาชีพตัวเองใช่ไหมล่ะ อาชีพอื่นยังไม่รู้เลยอยากให้ลูกเป็นแล้วอาชีพตัวเองเนี่ยไม่ให้ลูกเป็นเนี่ยแสดงอะไรดูถูกอาชีพตัวเอง ไอ้ชาวนาแบบนี้มันจะเจริญได้ยังไง มันต้องบอกว่าอาชีพอะไรก็ไม่เอาเอาชาวนาอย่างเดียวแหละ คุณชัยพรในลูกชายก็จบปริญญาโทนะครับ ให้ทำกับใครหรือเปล่าเปล่าลูกเลือกจะอยู่กับพ่อเอง พ่อจบป.4 เนี่ยลูกนับถือแทบตายเลยครับ เพราะอะไรเพราะเก่งจริงๆพ่อไม่ได้เรียนอะไรเก่งกว่าลูกที่จบปริญญาโทอีกนี่เขาเก่งแบบไม่ต้องไปเข้ามหาวิทยาลัย ไอเราเนี่ย ถือว่าไม่ได้เรียนเนี่ยอายเขาแทบตายใช่ไหมไปอายทำไม ความรู้ไม่อยู่มหาวิทยาลัยหรอกความรู้อยู่ในธรรมชาตินี่แหละ อยู่กับแม่ทั้งหลายแล้วนี่แหละเราไม่เห็นเองตาเรามันบอด ถ้าตาไม่บอดเนี่ยไม่ต้องไปง้อใครหรอกความรู้มีทั่วไปเลย แต่เรา ดูถูกความรู้เราเองเพราะฉะนั้นอยากฝากว่าวิชาลัยเนี่ย มันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อเป็นของเราเองแล้วก็ต้องเรียนวิชาที่เราเลือก เอาของจริงมาเรียนกัน มันถึงจะมีประโยชน์และต้องช่วยเขารอดได้ด้วย ไม่ใช่ว่าได้แต่ปริญญาได้แต่ใบประกาศนียบัตรเนี่ยไม่ต้องมาตั้งหลักแบบนั้นอะไปพิมพ์ปลอมมาก็ได้ครับที่ไหนก็มี เยอะแยะไป เพราะฉะนั้นฝากนะครับว่าวิชาลัยที่เนี่ย มันเกิดแล้วเนี่ยต้องให้มันจริงแบบนั้นแล้วพวกเรา ยินดีจะมาช่วยเต็มที่เลยเพราะว่าเราทำสุพรรณไม่ได้เรามาจะมาทำที่นี่ก่อนนะ แล้วจนกระทั่ง เราจะเอาที่เนี่ยเป็นแบบอย่างของสุพรรณครับครับขอบคุณครับ
แม่ ออกรถ อาจารย์เดชาไฟลุกวันนี้ แค้นใจเหลือเกิน สร้างเมืองสุพรรณไม่ได้ไปสร้างแต่ระเบิดไอ้ <laughs> มันต้องมาสร้างนอกเมืองเหมือนกันแหละครับผมเหมือนกัน โอ้โห ผมตามเสด็จอยู่16 ปี หวังว่าจะเกิด วิทยาลัยชาวนาขึ้นอย่างนี้ ให้มันทั่วประเทศหวังว่าจะเกิดใน200มหาวิทยาลัย หวังว่าจะไปเกิดใน 38,000 กว่าโรงเรียน ผมเริ่มจากเขียนแผน4เขียนแผน5หาเงินให้อัดเข้าไปเป็นพันๆล้าน พระเจ้าอยู่หัวบอกว่าการศึกษาต้องอยู่ที่วัด อย่าดึงโรงเรียนออกจากวัด รัฐบาลมันก็ดึงโรงเรียนออกจากวัด โรงเรียน วัดลิงขบมันเปลี่ยนเอาวัดออกเป็นโรงเรียนลิงขบ มันเลยเป็นลิงกันมาทั้งประเทศอย่างเงี้ย การจัดการศึกษาของประเทศนี่มันสร้างความฉิบหายให้กับชาวนาทั้งหมด พ่อแม่จึงผลักไสไล่ส่งลูกให้ออกไม่ให้เป็นชาวนาตระกูลผม เป็นชาวนา 100% ทั้งฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่พ่อ บุญมานามสกุลเท่ามากท่านว่าผมชาวนาแท้ไหม แท้ปรบมือดังๆหน่อย แม่ในท้องเปลวมงคลเป็นเชื้อสายเจ้ามาจากเวียงจันทร์ พ่อผมเป็นลูกผสมจปรเจ๊กปนลาว อพยพมาจากเวียงจันทร์200 กว่าปีแล้วลาวในประเทศไทยนี่ มาจากหลายเมือง แต่แม่ผมนี่ลาวเวียงจันทร์แท้นะเชื้อสายเจ้านะไม่ใช่ขี้นะเว้ย <laughs> ไม่อยู่ที่200 กว่าปีอยู่8 ริ้ว มีคนมาคุยโม้บอกว่า ต้นกำเนิดหอมมะลิมีอยู่3 จังหวัด สุรินทร์เขาก็บอกว่าเขานี่แหละต้นกำเนิดผมไปเจอเชียงใหม่ไปอำเภอพร้าวเขาบอกเขานั่นแหละต้นกำเนิดมาบ้านผมไอ้คน8 ริ้วกับคนชลบุรีมันต่อกันอยู่มันก็บอกที่สระสี่เหลี่ยมนั่นแหละต้นกำเนิดผมเลยงึดเลยครับไม่รู้มันกำเนิดที่ไหนเอาเป็นว่ามันเกิดพร้อมๆกันแล้วกัน คน8 ริ้วทำนา แม่ควีนจะไปโม้ทับครูบาอาจารย์ <laughs> พ่อผมนี่ไล่ละตันนี่มันโอ้โหจิบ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  ไม่ต้องมาเหน็ดเหนื่อยอะไรเลยผมทำกับพ่อกับแม่มาตั้งแต่เล็กๆแล้วพ่อแกเป็นวิศวกรชลประทานแกคำนวณเลยปีนี้น้ำฝนจะตกเมื่อไหร่ขนาดไหนจะหลากลงมาถึงนาเราต้องไปกั้นฝายยกฝายขึ้น ปีนี้ต้องยกฝายขึ้นกี่เมตร จะเอาเมล็ดพันธุ์หว่านลงวันไหนวันนี้วันจมประกาศไปทั้งหมู่บ้านเลยวันจมทุกบ้านห้ามให้เมล็ด ลงไม่ให้แม่พระธรณีลงไปไม่ให้แม่โพสพไปสัมผัสแม่ธรณีเด็ดขาดเนื่องจากเป็นวันจม โอ้มันมีเรื่องราวซึ่งอันเนี้ยอธิบายเป็นภาษาชาวบ้านแต่อาจารย์เดชาอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ได้ วันนี้มันไม่มีเวลาถ้าพูดมากผมอันตรายแน่นอนนักปั่นจะลุมอัดเอา เพราะแดดมันแรงขึ้นทุกวันทุกวันเพราะนั้นก็มีเรื่องราวในทาง องค์ความรู้นี้มากมายและผมเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ย มีอีกมากมายโรงเรียนเนี้ยไปเก็บรวบรวมเอาไว้ โรงเรียนอื่นๆจะได้มาอาศัยเพราะว่าที่นี่เป็นที่เดียวในประเทศไทยที่มีหน่วยงานรัฐหน่วยงานท้องถิ่นมีคนทุกระดับเข้ามาสนับสนุน เป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆ อยากให้ทุกท่านยกมือขึ้นสาธุดังๆขึ้นพร้อมกันครับ มันเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับ วิชาลัยเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาชั้นสูง นะวิชาลัยชาวนา เป็นภาษาชั้นสูงมันมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อ่ะไม่มีเวลาพูด มันมีคาถาอยู่3บทผมลาออกจากราชการมาเพราะเห็นความหายนะของระบบราชการไทยทั้งราชการการเมืองและราชการประจำ ราชการประจำก็ด่าชี้ไปใส่ ข้าราชการการเมืองทำกูชิบหายข้าราชการการเมืองก็ด่าชี้ไปหาข้าราชการประจำไอ้พรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใหญ่เก่าแก่ที่สุดคือข้าราชการประจำต่างคนต่างชี้ใส่กันแต่ลืมมองอีก3นิ้วใส่ตัวเอง ข้าราชการบ้านเราเป็นอย่างนี้ผมเป็นข้าราชการวันนี้ก็ยังเป็นข้าราชการบำนาญอยู่อายุราชการ26ปีลาออกมาเลย จะมาพิสูจน์ที่ว่า อย่างเรานี่เรียนหนังสือแหม ปริญญาเอก4สาขานี่ไปทำหลักสูตรให้เขานะครับ ไปสอนให้เขาเขาถึงให้มาและอีกมหาลัยบอกอาจารย์ถ้าเอาไปเฉยๆมันไม่เหมาะมันต้องมาเรียนด้วยอาจารย์ขอเวลามาเรียนสักนิดก็ยังดีนี่ผมไปเรียนมา1ครั้งแล้วนะครับ วันปฐมนิเทศนี่ไปอุตส่าห์ไปเรียนให้เขามาเพื่อเป็นเกียรติกับมหาลัยไปพัฒนาหลักสูตรไปวิจารณ์ไปพัฒนาหลักสูตรให้เขาเพราะว่าสังคมไทยนี่การจัดการศึกษาทุกวันนี้ล้มเหลวยืนยัน รัฐมนตรีว่าการนี่เป็นที่ประกาศไปทั่วว่าการเป็นศาสตราจารย์นะว่าการกระทรวงศึกษาเป็นเด็กวัดนวลนรดิศด้วยกันเขาเป็นที่ได้ไปโม้ทั่วเขาทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเขาทำเรื่องเกษตรอินทรีย์แน่นอนผมมีเพื่อนชื่ออาจารย์ยักษ์ว่างั้นนะดร.วิวัฒน์สัญญกรรมทรอันนี้เชี่ยวชาญทั้งสองเรื่องทั้งเกษตรอินทรีย์ทั้งเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอยู่กับพระเจ้าอยู่หัวมาคนนี้เพื่อนผมนั่นมันไปโม้ตั้งมันเป็นรัฐมนตรีไม่เคยเห็นหัวมันเลย ก็ไม่รู้เป็นเพื่อนกันหรือเปล่างงก็ไม่เป็นไรเรื่องเขาผมปลูกมันไว้เยอะในป่าผมทำนาเสร็จผมแบ่งพื้นที่ ผมมีนาอยู่แค่5 ไร่เองครับ มีที่ดินอยู่40 ไร่ ที่เหลือทำเป็นป่าหมดเลยครับมีนาแค่5 ไร่พอแล้วส่วนใหญ่อาศัยข้าวลูกศิษย์กิน ไม่ค่อยได้อยู่ทำนาหรอกครับ ทำปีเดียวปีเดียวพิสูจน์ว่ากูจะชนะพ่อกูได้หรือเปล่าผมคิดแค่นั้นอย่างอื่นคนอื่นผมไม่คิดจะแข่งเลยนะอยากเป็นอภิชาตบุตร เพราะพ่อทำนาไร่ละตันนี่จิ๊บจิ๊บ ผมมันต้องไร่ละ110ต้องตันกว่า พบว่าปีแรกชนะจริงๆได้ 1,114 กิโลกรัมผมทำนาบนดินดานนะครับ พี่ชายแท้ๆเชี่ยวชาญเก่งเรื่องทำนา พ่อเขาเก่งรู้เรื่องราวรู้ละเอียดและเป็นคนกำหนดวันปลูกให้กับคนทั้งตำบลน่ะ และเป็นหมอด้วยรักษาคนรักษาสัตว์รักษาปลาสารพัดครูคลังช่างหมออาศัยอยู่ในวัดวัดเนี่ยเป็นที่พึ่งพระเนี่ยเป็นที่พึ่งของชาวบ้านเหมือนพระอาจารย์ธรรมโชติเราขออภัยผมไปเรียกสมัยโบราณพระอาจารย์ ธรรมกมล หลวงพ่อกมลของเราเนี่ยแหละครับเป็นคนพิจิตรนะครับ เป็นคนพิจิตรเนี่ยคอยดูนะครับคนพิจิตรนี่จะเป็นต้นกำเนิดแห่งการกู้ชาติกู้แผ่นดินวันนี้ท่านว่าบ้านเมืองมันฉิบหายไหมมันหายนะไหม ไม่รอด โลกเขากำลังกังวลว่าจะไม่มีข้าวจะกิน บ้านเรามันยังจะหาเงินกันอยู่เลย ลุกขึ้นมาประกาศเลย จะเพิ่มรายได้จบปริญญาตรีต้อง 15,000 ใช่ไหม ไม่จบปริญญาตรีวันหนึ่งต้อง300มีเศรษฐีคนพูดไม่ค่อยชัดบอกว่าถ้าเป็นอ้วนเนี่ยต้องสองสูง ต้องรายได้สูงอะไรของมันเลยคนไทยกับผู้นำประเทศก็โง่บ้าตามมัน ชาวนาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับรายได้เลย มีกินมีใช้แบ่งปันกันกินไม่มีเงินยังอยู่ได้เลยจริง ใครในที่นี้ไม่มีเงินอยู่ได้1 เดือนสบายๆยกมือขึ้น ไม่มีเลยเหรอไม่มีจะไล่ออกจากวิชาลัยนี้ให้หมด วิชาลัยนี้ไม่ใช่ทางตั้งขึ้นมาเพื่อหาเงินเราไม่ได้ทำนาเพื่อค้าขายนะครับ ค้าขายนั้นเป็นผลขั้นที่8ในกลุ่มพวกเราสอนเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เราเอาเงินขั้นที่8นี่แม่ผมบอกเหมือนพี่เดชาพูดเป๊ะเลย ปลูกข้าวเบ็ดเสร็จแล้วต้องเก็บต้องโอ้ยต้องหุงแล้วต้องเอาไปให้พ่อแม่ให้พระให้ครูบาอาจารย์แล้วค่อยกินกินเสร็จ เหลือกินแล้วยังไม่ให้ขายนะครับจะบอกให้รู้จักเก็บ ต้องให้มันเจอน้องมันก่อน ต้องใส่ยุ้งนะแม่ผมบอกอย่าขายข้าวเดือนสี่มันจะอัปรีจันไร ทางเหนือบอกว่ามันจะขึดมันจะขึดมีใครเป็นคนเหนือไหมครับ มันขึด อีสานมันบอกคลั่มผู้ใดหัวจักคลั่มบ่ ผู้ใดหัวจักคลั่มยกมือขึ้น นั่นล้าวคักๆเว้ย <laughs> ใช่ไหมห้ามขายมันขึดมันอัปรี เดี๋ยวนี้เหมือนที่อาจารย์เดชาบอกเลยกูขายแม่งตั้งแต่ยังต้นเขียวๆเลย บางทียังไม่ทันงอกเลยไปเอาตังค์เข้ามาก่อนแล้วขายไว้ล่วงหน้าเลยมันไม่อัปรีได้ไงประเทศนี้ บอกแล้วเมืองใดไร้ทหารหาญเมืองนั้นไม่นานเป็นข้าเมืองใดไร้จอมพาราเมืองนั้นไม่ช้าอับจนเมืองใด ไร้ พาณิชย์เลิศเมืองนั้นย่อมเกิดขัดสนเมืองใดไร้ศิลปะโสภณเมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทรามเมืองใด ไร้ กวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนหยามเมืองใดไร้นารีงามเมืองนั้นสิ้นความภูมิใจเมืองใด ไร้ดนตรีเลิศเมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัยเมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่เอ่ยชาวนานี่แหละต้องเป็นตัวอย่างของ บุคคลที่มีธรรมอำไพทั่วทุ่ง เราผลิตข้าวขึ้นเพื่อเลี้ยงเพื่อนมนุษย์ ข้าวเป็นอาหารของเพื่อนมนุษย์ไม่ใช่สินค้า หลังจากเก็บรักษาแล้วมันเหลือจริงๆล้นยุ้งแล้วเก็บไม่ไหวแล้วจึงค่อยขาย แล้วขายแพงไปแม่ผมก็ไม่เอา จริงนะก็ตื้อจนเขาทิ้งกันหมด โรงสีต้องมาตื้อขอซื้อนะครับมาให้ราคาพอแล้วพอแล้วสมัยก่อนเขาขายกัน 3,000 แม่แกก็เก็บไว้เรื่อย 4,900 แล้วแกโอ้ยังไม่ได้เวลายังน้องยังไม่มาไม่ขายพอน้องมาขอซื้อแกบอกเท่าไหร่ก็ได้ มันจะไปต่ำกว่า 4,900 ได้ไงเขามาบอกไว้แล้วตกลงขายได้แพงที่สุดในตำบลครับ แม่ผมยายเปลวเขาลือกันว่ายายเปลวขี้เหนียวผมว่าไม่จริงผมว่ายายเปลวฉลาด โอ้แกบ้าบุญแกทำบุญช่วยเหลือคนสารพัดเลยแต่แกไม่ถูกใครเอาเปรียบเลยเพราะอะไรแกเป็นลูกจ้างคนจีนมาก่อน คนจีนไม่มีทางหลอกแกได้เลยแกฟังภาษาจีนรู้เรื่องแต่แกบอกเตรียมเตรียมนอเตรียมเตรียมแกฟังรู้เรื่องแต่แกพูดไม่ค่อยเป็นแต่แกฟังรู้เรื่อง คนไทยเนี่ยคอยดูอีกไม่นานจะแพ้แม้กระทั่งลาวเวียดนามเขมรพม่ามาเลเซียเพราะเราไม่เคยเรียนภาษารอบบ้านเราเลยเราไปบ้าที่เพ้อเรียนแต่ภาษาอังกฤษ อังกฤษเจ๊งชิบหายหมดแล้วชาวนาอังกฤษไม่เหลือแล้วคนอังกฤษมีที่ดินเหลือแค่ 3% นอกนั้นไปอยู่ตามรู เราเรียกว่าคอนโดมิเนียมเท่ทุยอยู่รูชัดๆสังคมไทยมันก็บ้ากัน ยุโรปเจ๊งแน่นอน สกุลแต่ละประเทศยกเลิกแล้วเปลี่ยนเป็นเงินยูโร เจ๊งแน่ๆมีน้องผมเด็กๆจบปริญญาเอกเป็นลูกศิษย์เราอีกทีไปเป็นทูตอยู่ที่อังกฤษ เขาบอกพี่ ยูโรใครตุนไว้ให้รีบขายนะครับเจ๊งหนักยิ่งกว่า มันจะตกแข่งกันตกนะครับระหว่างเงินดอลลาร์กับเงินยูโรใครสะสมเงินยูโรไว้บ้างยกมือขึ้น เอาไปขายทิ้งนั่นนะครับ อ้าวมีคนคอยจ้องมองหน้าบอกไปได้แล้วงั้นนะผมขอสรุปสั้นๆเอางี้ เดี๋ยวใครอยากฟังเรื่องลึกๆว่าโรงเรียนนี้จะอยู่ต่ออย่างไรวิชาลัยของเรานี่จะอยู่ยั่งยืนมั่นคงแข็งแรงมันต้องแข่งกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผมว่าที่นี่เป็นจุดกำเนิด และจะทำให้มันเติบโตยิ่งใหญ่เท่ากับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ท่านเชื่อผมไหม ใครเชื่อปรบมือดังๆ มีคาถาอยู่3คำจุฬาเกษตรนี่จิ๊บจิ๊บเทียบไม่ติด นะเท่าจุฬาได้มีคาถาอยู่3คำนะครับ3ประโยคสั้นๆสั้นๆฟังดีๆนะครับ ต้องจำให้ได้1ใจสู้ ใจสู้หรือเปล่าสู้ไม่สู้ เอาใส่รหัสใจสู้
ใจสู้3 2 1
เละเละเอาใหม่สั่งใส่รหัสเอาเสียงผู้หญิงเอาเสียงผู้หญิงตอนนี้ผู้หญิงเป็นผู้นำเชิญ ใจสู้โว้ย แม่มันยังหลุดอีก ใจมาก่อนมโนปุบพัง
3 2 1
เจ๊งอะมหาลัยนี้กูว่า วิชาลัยนี้
ใจสู้3 2 1
สองรู้จริง เอาสั่งใส่รหัสรู้จริง
2รู้จริง3 2 1
อย่าทิ้งหมู่สาม
อย่าทิ้งหมู3อย่าทิ้งหมู2 3 4
นั่น กูว่ามหาวิทยาลัยนี้มันจะตุปัดตุเป๋ไงว่าผู้นำมึงอ่ะ เอาไหม เอาขอโทษให้อภัย เชิญครับ เอาไม่ต้องอายลุย อย่าทิ้งหมู่ ใส่รหัสอย่าทิ้งหมู่3 2 1เอา
3 2 1อย่าทิ้งหมู
นั่นกูว่าแล้ว ใส่รหัสเอาตั้งสติดีๆท่านผู้นำที่เคารพ น้องปูน้องปูใจเย็น <laughs> เอา ตั้งสติดีๆพูดตามผมนะใส่รหัสอย่าทิ้งหมู่3 2 1
ใส่รหัสอย่าทิ้งหมู3 2 1
ผมเริ่ม ทำดินดาน40 ไร่ จนวันนี้ดังไปทั่วโลก แล้วตั้งเป็นมหาลัยมหาบวกอาลัยนั่นแหละมหาลัยคอกหมูเพราะที่นั่นเปิดสอนทุกศาสตร์ขณะนี้กำลังสอนผู้บริหาร อุตสาหกรรมเราจะทำมาตรฐานอุตสาหกรรมโลกเรื่องความพอเพียง 91,000 เราสอนทุกสาขาอาชีพ 22 หลักสูตร 22 กลุ่มอาชีพนะครับสอนผู้บริหารประเทศด้วยแต่เอาท้องนาเอาท้องนาเอาป่าเอาหนองเอาโคกเอานาเป็นที่เรียน อยู่ที่มาบเอื้องเราจะปั่นจักรยานจากยอดดอย ลงไปสู่ทะเลที่ชลบุรี ที่อยู่ของมหาลัยคอกหมูที่ผมตั้งขึ้นนั้น อยู่ในพื้นที่น้ำถึง4แห่งหนึ่งหมู่บ้านชื่อว่ามาบเอื้อง มาบคือลำน้ำสองสายไปบรรจบกันเรียกว่ามาบมาบตะพุธมาบประชันทางเหนือเรียกว่าศพน้ำลงไปศพกัน เรียกว่ามาบเอื้องชื่อหมู่บ้านตำบลหนองบอนแดงท่านว่าน้ำไหม มาบก็น้ำหนองก็น้ำอำเภอบ้านบึงน้ำไหม จังหวัดชลบุรีน้ำไหม เป็นที่รวมของสี่น้ำครับตั้งเป็นมหาลัยคอกหมู อยากให้ท่านไปดูโมเดลบนภูเขาทำยังไงไปย่อไว้สั้นๆในพื้นที่ราบทำยังไงน้ำจึงไม่ท่วมแม้ท่วมข้าวก็ไม่ตายคนก็ไม่เดือดร้อนทำไว้หมดปีนี้จะรณรงค์ทำโคกหนองนามีอาสาสมัครมีเศรษฐีร่วมเห็นในเสื้อนี่ครับติดป้าย นี่เป็นสปอนเซอร์เพียบเลยเราจะชวนชาวบ้านลุกขึ้นทำเองแล้วจะมีสปอนเซอร์ลงหนุนที่นี่มีแรงหนุนดีอยู่แล้วสำคัญที่พวกท่านเอง นะแรงหนุนดีผมนี่ปั่นจักรยานมามีเทอร์โบคอยหนุนเวลาแรงตกเขาก็คอยดันแต่ถ้าเขาดันแล้วเราไม่ปั่นเลยมันจะมาถึงนี่ได้ไหม ทั้งหมดอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ตัวเราอย่าชี้ไปที่คนอื่นที่วิชาลัยชาวนามันเจ๊งไปไม่รอดเพราะไอ้3 นิ้วข้างหลังนี่ครับอย่าไปดูนิ้วชี้นู่นดู3 นิ้วที่ชี้ใส่เราฉิบหายเพราะกูอย่าไปชี้ฉิบหายเพราะคนอื่นนะหนึ่งใจสู้ไหม ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่หรอกกลัวจะมาจุมาน้อยขึ้นดอยว่ะ เอาถ้าท่านสู้ผมไม่ทิ้งท่านนะแต่ถ้าท่านไม่สู้ไม่ต้องมาคบกันเราไม่ชอบคบกับคนที่และ ไม่สู้นะสองอะไรนะ หนึ่งใจสู้คาถาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกแล้วหนึ่งใจสู้สอง รู้ให้จริงรู้ให้รอบพระเจ้าอยู่หัวบอกว่า เงื่อนไขสำคัญที่จะนำไปสู่ความพอเพียงคือความรอบรู้รอบคอบระวัง ระวัง อย่าทำนาโดยหวังเงินล้านอย่างพี่ชัยพรพี่ชัยพรแกช่วยไม่ได้ชีวิตแกเกิดมาเขา ฟ้าดินกำหนดให้ต้องทุกข์ทรมานที่เป็นคนรวย ไม่ต้อง ไปทุกข์ทรมานอย่างแก เอาเหรอยังไม่ทันตื่นเลยพวกโทรมาตามแล้ว ทั้งรวยทั้งดังทุกข์นะครับพ่อผมสอนไว้แล้ว เป็นชาวนามันจะสุขไม่ต้องทรมานอย่างพี่ชัยพรไม่ต้องทรมานอย่างอาจารย์เดชาไม่ต้องทรมานอย่างผมผมก็จะแอบไปนอนบ้างมันไม่ยอมกันดันหลังจะถึงอยู่แล้วจะถึงอยู่แล้วกูเหนื่อยแทบตายไม่ยอมให้เลิก ที่จริงก็ไม่ได้อยากขี่นักหรอก แต่ว่าไม่ขี่ก็ไม่ได้เสียฟอร์มใช่ไหม เราจะชวนเขามาขี่ก็เอาเพียนนี่อีก200กิโลนะครับวันนี้ เมื่อวานขี่มาสัก100เศษๆได้ไหม ออก81โลเมื่อวานผ่าฝนมามีความสุขตอนนี้ถ้าตกมาจะดีมากเลยครับมันจะ โอ้โหมันเริ่มร้อนแล้วครับแต่ว่าดูฟอร์มแล้ววันนี้เวลาขนาดนี้แล้ว200กิโลไม่มีทางถึงแน่นอนผมก็จะถ่วงไปเรื่อยๆเพื่อจะได้นั่งรถเลยไงครับ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวทีมดันหลังทีมหนุนเชียร์ก็แต่ผมแข็งแรงขึ้นมากเลยสิ่งที่พลอยได้ทันทีกับผมนะใจผมแกร่งขึ้นมันอดทนขึ้นร่างกายก็แกร่งขึ้นรู้สึกกล้ามเนื้อมันโอ้โหตื่นขึ้นมามันฟิตเปรี้ยเปรี้ยมันดัง <laughs> แข็งแรงขึ้นจริงๆ แล้วก็อะไร แล้วก็ผมเห็น คนจะเห็นพลัง พวกเรานี่แหละจะเอาบ้านเมืองรอด พระเจ้าอยู่หัวเพียรแต่งหนังสือพระมหาชนกให้เพียรทำต่อไปแล้วก็หยิบเอาบางส่วนของพระมหาชนกมาให้เป็นสคสประจำปีนี้2ประโยคทอง1แม้จะยังมองไม่เห็นฝั่งก็ต้องเพียรว่ายต่อไปนี่คือประโยคทองที่หนึ่ง คือให้อดทนให้มีความเพียรเราจึงเอาปั่นจักรยานด้วยความเพียรไม่ใช้พลังงานไม่สูญเสียพลังงานของโลกเลยแต่เราจะเดินทางเยี่ยมพาพี่น้องนี่มาทุกอาชีพนะครับหน่วยรัฐบาลเป็นระดับผู้บังคับหน่วยราชการตำแหน่งใหญ่ๆเพียบเลยนะครับอดีตก็เยอะแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นคนค่อนข้างมีฐานะดูหน้าก็รู้ที่มาทั้งขบวนค่อนข้างมีฐานะทั้งนั้นหลายคนเป็นนายทหารเป็นนายตำรวจเป็นระดับบริหารของกระทรวงการคลังกระทรวง อะไรอุตสาหกรรมแล้วมีเครือข่าย ที่เชื่อมั่นในปรัชญาของพระเจ้าอยู่หัวว่าจะเอาบ้านเมืองรอดได้ แม้จะเป็นคนกลุ่มเล็กๆสมัยก่อนเราเสียกรุงก็คนกลุ่มเล็กๆครับค่อยๆชักชวนกันฟื้นคืนมายุคนี้ไม่ต้องไปจับปืนครับอาวุธสำคัญของเรายุคนี้คือจอบกับเสียมครับจะบอกให้ นะ อาวุธสมัยก่อนเขาโอ้นักรบโบราณก็ต้องมีเสือคาบดาบใช่ไหมของเรานี่สัญลักษณ์ควายคาบจอบครับ กองกำลังเกษตรโยธินของเราควายคาบจอบอ้าวคุยกันไปมันก็จะยาวเดี๋ยวท่านสนใจ ปั่นจักรยานหรือขับรถตามขบวนไปได้16 17 18เขาจะให้ผมพูดทั้ง3วันเลยแล้ววันที่18มีต่างประเทศมา80กว่าคนเขาจะให้ผมพูดเป็นภาษาฝรั่งด้วยผมก็จะพยายามลองดูครับกล่าวว่าจะพูดภาษาเวียดนามด้วยแต่ว่าลาวนี่ขออนุญาตพูดลาวมันไม่ให้พูดแค่ ผมภาษาแม่ผมนะครับ It's my mother tongue ภาษาแม่ผมลิ้นเวลาผมพูดสำเนียงว่าวลาวเนี่ยมันคักถ้าบอกโอ้ยมัน ฮะ ยังครับ มันม่วนโอ้ยมันลิ้นแม่คอยดอ เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะท่านสนใจก็แวะไปแล้วผมก็ตั้งใจจะมาเยี่ยมอีกแล้วกะว่าครั้งต่อไปจะไม่มาโดยรถยนต์แล้วผมจะชวนชาวจักรยานนี่มาครับเราจะเดินทางโดยน่องโดยกล้ามเนื้อ พลังงานทดแทนที่มีอยู่ทั้งหมด ก็ต้องไปหาไปเสียเงินเสียทองแต่พลังงานกล้ามเนื้อของเราเราใช้กันมาตั้งแต่เด็กๆไม่เคยคิดจะเอากลับมาทดแทนเลยเพราะฉะนั้นกลุ่มนักปั่นเรานี่แหละเราสร้างพลังงานทดแทนขึ้นในร่างกายเราเอาน้ำเอาผักเอาข้าวใส่เข้าไปแค่นี้ก็ได้พลังงานกล้ามเนื้อแล้วครับเพราะนั้นท่านจะลดต้นไม้ก็เอาจักรยานติดตั้งเข้าเราเอาพลังงานกล้ามเนื้อลูกเล็กเด็กแดงมันไปวิ่งเล่นมึงจะไปวิ่งเล่นทำไมมาปั่นจักรยานนี่มาจะได้เอาน้ำขึ้นรถ ท้องไร่ท้องนาลดต้นไม้ได้นะก็นี่ก็เป็นพลังงานทดแทนก็อยากให้พี่น้องชาวนา นักเรียน นักศึกษาวิชาลัย ชาวนาที่นี่ปรบมือดังๆให้กับนักปั่นผู้สร้างพลังงานทดแทนจากพลังงานน่องสักนิดครับเรียนเชิญครับ ถ้าปรบมือแบบไม่ใส่รหัสมันก็ไม่ใช่ นิสิตที่ มันต้องใส่รหัสแล้วชื่นชม นัก รหัสอะไรรหัสว่าอะไรครับ รหัสเยี่ยมจริงๆ ทีนี้นักปั่นจักรยานเราให้กำลังใจนิสิตคงมีทั้งนิสิตทั้งนักศึกษาเนาะนิสิตก็แปลว่าอยู่ประจำนักศึกษาก็ไปกลับเนาะให้กำลังใจนิสิตนักศึกษาวิชาลัยชาวนาสักหน่อยครับ เชิญครับ เอาข้างหน้ายังมัวแกะอะไรเพลินอยู่ดิเอานักปั่นเอาเชิญครับใส่รหัสให้กำลังใจ นิสิตนักศึกษาวิทยาลัยชาวนาหน่อยครับ ให้กำลังใจว่าไงดี
เอาให้ จงพยายาม ชนะอยู่แล้ว ชนะอยู่แล้วชนะอยู่แล้ว ใส่รหัสชนะอยู่แล้ว3 2 1
ขอให้เป็น วิชาลัยชาวนาแห่งความมั่นคงทางอาหารของมนุษย์ทั้งโลกขอให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะพิจิตร3จังหวัดนี้เป็นเมืองข้าว ทั่วโลกต้องมาเรียนรู้ที่วิชาลัยแห่งนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับก็คงจะไม่มีบทสรุปนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนให้ท่านฟังได้ทราบพี่น้องได้รับทราบแล้วนะครับว่า ได้ฟังแล้วถ้าท่าน คิดได้คิดมันจะเกิดปัญญาแล้วก็นำไปใช้ต้องกราบขอบพระคุณวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็หวังว่าในโอกาสหน้าวิชาลัยชาวนาพิจิตรจะต้องกราบรบกวนท่านนะครับในการที่จะมาให้องค์ความรู้กับเราอีกและในช่วงสุดท้ายนี้นะครับทางวิทยาลัยชาวนา จังหวัดพิจิตรโดยองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดงจังหวัดพิจิตรจะมอบพันธุ์ข้าว9ตันนะครับให้กับ ทางอาจารย์ยักษ์ใช่ไหมครับ นะครับเชิญท่านนายกอบต.หัวดงครับ
เดี๋ยวฝากแบกกันไปคันละตันเด้อ
นะครับ อันนี้ให้ไปก่อนเลยครับอาจารย์
ไปคันละกระสอบ
ที่เหลือใกล้กันอยู่ในนี้ครับอาจารย์ครับ
เอากล้องตั้งตรงไหน ตรงนี้เนาะ เอายืน